ทำไมคุณถึงไม่เข้าใจสักทีเนี่ย
นี่รู้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขาดูดีกว่าแกตั้งเยอะ
นี่ไงแฟนใหม่ผม
ในที่สุดอ่ะก็รู้จักเลือกคนที่เหมาะสมกับแกได้สักทีนะ
อย่างน้อย เขาก็ไม่นอนกับผู้ชายไปทั่วแบบคุณ
เลิกพามได้แหละเจอกันที่งานปาร์ตี้กันแล้วกัน
พอใจคุณแล้วใช่ไหม
ถึงยังไงเนี่ย คุณก็เป็นเจ้านายฉัน ฉันมีสิทธิ์ไม่พอใจคุณด้วย
เออผมขอโทษ ผมก็แค่อยากให้ภรรยาของผมมาออกไปจากชีวิตผมสักทีแค่นั้นแหละ
หมายความว่าอะไรอ่ะ
คืนนี้ มีงานเลี้ยงที่บริษัท ผมอยากให้คุณช่วยผมหน่อยถ้าคุณไม่ไปกับผมเธอก็คงจะรู้ว่าผมโกหกแล้วทุกอย่างที่ทำมาคงไม่มีประโยชน์
แล้วใครบอกว่าฉันจะไปกับคุณ แต่ว่าถ้าคุณเพิ่มเงินเดือนให้ฉันสักหนึ่งหมื่นเนี่ย ฉันอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ
ดิว
อ๋อ แล้วฉันก็ขอคิดค่าที่คุณจูบฉันสักห้าพันได้ปะ
นี่ผมจูบแย่ขนาดต้องคิดเงินเพิ่มเลยเหรอ โอเคโอเค
แล้วฉันก็ต้องเอาเงินไปซื้อชุดสวยๆ ที่จะใส่ไปงานเลี้ยงคืนนี้ด้วย
คุณไปที่ร้านนะแล้วเลือกชุดที่สวยที่สุดมาเลย ทำอะไรของคุณเนี่ย
ฉันคงไม่มีเวลาทำความสะอาดแล้วอะพอดีว่าต้องเอาเงินเนี้ยไปซื้อชุดสวยๆที่ใส่ไปงานเลี้ยง บ๊ายบาย
นี่ คุณไม่กลัวพนักงานคนอื่นจะไม่เห็นเหรอ ว่าคุณกำลังจะมีซัมติงกับผู้จัดการบริษัทคู่แข่งอยู่
แล้วไงคะที่รักเพราะยังไงคืนเนี้ยฉันก็จะประกาศขายหุ้นให้คุณอยู่ดีอะค่ะ
แล้วสามีคุณล่ะ
ไอ้กระจอกนั่นเหรอคะคุณจะไปสนใจมันทำไมเพราะยังไงฉันจะทำทุกอย่างให้หุ้นทั้งหมดอะค่ะตกมาเป็นของคุณให้ได้ภายในเดือนนี้
คุณแน่ใจนะ
แน่ใจสิคะเพราะว่าฉันก็อยากจะเห็นน้ำหน้ามันเหมือนกันถ้าบริษัทที่มันตั้งใจสร้างมาทั้งชีวิตตกไปเป็นของคู่แข่งมันจะรู้สึกยังไงฉันว่านะมันจะต้องอกแตกตายแน่ๆเลยค่ะ
<laughs> ผมนี่คิดไม่ผิดเลยนะที่หลงรักคุณเนี่ย
ใครอะ ไอ้พาลงนี่แกมาทำอะไรตรงนี้อะฮะ
อ๋อ ผมก็แค่เข้ามาทำความสะอาดนะครับ
แกไปทำที่อื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยว เก็บขยะตรงนี้ไปด้วย
ครับคุณเนท คุณสวยกว่าที่คิดนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ คุณพร้อมหรือยังคะที่จะไปเล่นละครให้ภรรยาเก่าคุณดู
ผมว่าคงไม่จำเป็นแล้วล่ะ เพราะแนทจะขายหุ้นทั้งหมดของเธอให้กับบริษัทคู่แข่ง และเธอก็ยังแอบไปนอนกับเขามาด้วย
เสียใจด้วยนะคะ แต่จะว่าไปเนี่ย ฉันเห็นเธอจูบกับผู้ชายคนอื่นด้วยนะคะ ที่ตัวขาวๆ หน้าตี๋ๆ ที่ลานจอดรถ ดูท่าทางว่า อายุจะน้อยกว่าเธอหลายปีเลยค่ะ
คุณแน่ใจเหรอแต่ไอคนที่ผมพูดถึงอ่ะมันก็ไม่ได้ดูหน้าตี๋หรือว่าดูเด็กอะไรเลยนะ อ๋อ แต่ไอคนที่คุณพูดถึงอ่ะมันฟังดูเหมือนไอหนุ่มหน้าตี๋บาร์โฮสที่แนทเคยไปติดมา แล้วคุณไปเห็นมาตอนไหนเหรอ
เมื่อกี้เองค่ะ ที่ลานจอดรถอะ
เราได้ถ่ายรูปไว้ปะ
ไม่ได้ถ่ายสิคะ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
ชุดนี้สวยดีนี่เหมาะกับเธอดี หวังว่าคงจะสะดวกกับการทำความสะอาด
ขอโทษนะคะ พอดีว่ายังไม่ได้ลองอะค่ะ อีกอย่างวันนี้ฉันไม่ได้มาทำงานฉันมาผ่อนคลายอะ
ลองดื่มไวน์นี้ดูสิ เพราะไม่รู้ว่าเธอจะมีปัญญาดื่มของพวกนี้ได้อีกเมื่อไหร่
ขอโทษนะคะ ฉันดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้อะค่ะ พอดีว่าฉันกำลังท้อง ลูกของคุณดีมอะค่ะ
นี่ แกท้องกับใครนะ
คุณยังไม่รู้เหรอคะ อุ๊ย ขอโทษด้วยนะคะ ฉันคิดว่าคุณรู้แล้วอะ ยังไงขอตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ดิฉันมีเรื่องจะมาประกาศ ว่าดิฉันได้ขายหุ้นไปครึ่งหนึ่งของบริษัท และดิฉันอยากจะให้ทุกคนรู้จักกับผู้จัดการคนใหม่ คุณโอโซนค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
โอเค งั้นผมขอพูดอะไรบางอย่างแล้วกัน วันนี้ผมขอประกาศว่า ผมขอคืนหุ้นที่ได้มาให้กับคุณดิมทั้งหมด แทนคำขอบคุณที่ทำให้ผมตาสว่าง
นี่ คุณพูดอะไรของคุณอะคะ แล้วเงินของฉันทั้งหมดล่ะ
เงิน คุณพูดอะไรผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ทำไมคุณไม่ลองถามแฟนคุณดูล่ะครับ
เออคุณคะ แต่ว่ารูปเนี้ยมันนานแล้วนะคะ
เหรอ บังเอิญจังเลยนะครับ ที่ชุดของคุณเนี่ยมันดันตรงกับไอ้รูปเนี่ย
โอโซน โอโซน เฮ้ย
จะเป็นไรไหม ถ้าผมว่าจ่ายเงินคุณเพิ่มห้าพันเพื่อซื้อจูบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ฉันว่ารอบเนี้ย คุณไม่ต้องจ่ายเงินให้ฉันแล้วก็ได้มั้งคะ